หลักเกณฑ์หลักการของการปฏิบัติธรรม ในฐานะฆราวาสอย่างพวกเรา เราใช้ชีวิตกันแบบปกติอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตกันแบบมีความสุขบ้างทุกข์บ้าง เฉยๆบ้าง ไม่ทุกข์ร้อนกับอะไรบ้างทุกข์ร้อนกับอะไรบ้าง เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รู้หลักสัจจะความจริง เราไม่ได้เข้าใจหลักสัจจะความจริงสัจจะความจริงของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงบอกสอนคือเรื่องอะไร อริยสัจ อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่อย่างคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคใช่ไหม ทุกข์เนี่ย คือสิ่งที่เราเนี่ยเจออยู่เป็นประจำนี้เรียกว่าความทุกข์ ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันของเราทุกคนเนี่ยนะเรียกว่าความทุกข์ทั้งหมด ทุกข์จากอะไรก็แล้วแต่มันเรียกว่าทุกข์ทั้งสิ้น การพลัดพรากผิดหวังการร้องไห้ ทุกขโทมนัสอุปายาสะ โสกะปริเทวะคือความเศร้าโศกเสียใจ ทุกขโทมนัสก็คือความทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกายทางทางใจ อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นกับตัวคือความคับแค้น ไอ้ความทุกข์ตัวเนี้ยเวลามันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเลยมันจะเกิดขึ้นแบบเนี้ยเกิดดับเกิดดับซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นแล้วเป็นอีกไม่มีวันจบไม่มีวันหมดไม่มีวันสิ้นมันจะเกิดเวียนไปอย่างเงี้ยทุกวันในชีวิตเรา ใครสามารถบอกได้ว่าวัยวันเนี้ยทั้งวัน ฉันไม่มีความทุกข์เลยใครกล้าพูด ไม่มีเพราะมันจะทุกข์แต่คำถามคือมันทุกข์กับเรื่องอะไรอ่ะสารพัดเรื่องคิดเรื่องในอดีตบ้างคิดเรื่องในอนาคตบ้างแล้วมันก็เดินไปสู่ความทุกข์คนนี้ทำให้โกรธบ้างคนนี้ทำให้ไม่พอใจบ้างคนนี้ทำให้รู้สึกว่า เราไม่อยากเป็นแบบนั้นบ้างไม่อยากเป็นแบบนี้บ้างความทุกข์มันเข้ามาแบบเนี้ยเป็นประจำทุกๆวัน ทุกๆเวลาทุกๆชั่วขณะจิตนะไม่เคยแปรผันไม่เคยแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในความทุกข์นี่เลยมันเปลี่ยนเรื่องอ่ะแต่ความทุกข์ยังคงคงตัวเหมือนเดิมยังมีความทุกข์อยู่เป็นประจำทุกวันเนี่ยเรียกว่าความทุกข์ ทุกข์เพราะการไม่ได้ดังใจทุกข์เพราะมีคนต่อว่าเราทุกข์เพราะคนมีคนด่าทอต่อว่าเราทุกข์เพราะ มันทนอยู่ไม่ได้ทุกข์เพราะความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาเนี่ยคือกองทุกข์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันของเรา สมุทัย ต้นเหตุของการเกิดขึ้นของความทุกข์ไอ้ต้นเหตุของการเกิดขึ้นของความทุกข์เนี่ย ทุกข์มันเกิดได้มันต้องมีต้นเหตุเสมอ เหมือนเราหิวข้าวใช่ไหมเหมือนเราจะกินข้าวอย่างเงี้ยต้นเหตุมันที่เรากินเพราะเราหิวใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่หิวเราก็ไม่กินใช่ไหมเพราะมันหิวจึงต้องกินต้นเหตุของการกินข้าวคือความหิวต้นเหตุของการฉี่คือดื่มน้ำ ต้นต้นเหตุของการอุจจาระคืออะไรอ่ะก็คือการไปกินใช่ไหมกินข้าวกินอาหารนั่นมันคือต้นเหตุที่นำมาซึ่งความทุกข์เพราะฉะนั้นความทุกข์ร้อนใจอะไรก็แล้วแต่เหมือนเราทุกข์ร้อนใจว่า เราทุกข์ร้อนเพราะสามีเราทุกข์ร้อนเพราะภรรยาเราทุกข์ร้อนเพราะสิ่งเหล่านี้ได้ก็เพราะเราไปมีสามีและภรรยา ถ้าไม่มีสามีและภรรยาเราจะทุกข์เรื่องสามีภรรยาได้ไหม ยังไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าต้นเหตุของความทุกข์ หรือสมุทัย นิโรธคือความดับ เวลาอะไรมันเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยมันจะเดินสู่ความดับดับได้เกิดได้ก็ดับได้ ทีนี้ไอ้การดับไปของความทุกข์มันดับอยู่ตลอดไหมหรือเราต้องไปทำให้มันดับ มันดับอยู่แล้วนะความทุกข์มันเกิดเดี๋ยวมันดับนะเดี๋ยวมันดับเราต้องไปขับบังคับให้มันดับนะไม่เราต้องไปสร้างให้มันเกิดนะไม่มันเดินไปตามเหตุตามปัจจัยเวลามันเกิดเดี๋ยวมันดับนะมันดับแน่อะไรก็ตามที่มีการเกิดปรากฏขึ้นมาแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันต้องเดินสู่ความดับแน่นอน เดินสู่ความเสื่อมสลายแต่ทำไมนะแต่เราจำเป็นต้องไปทำมันเสื่อมสลายไหม ไม่จำเป็นเดี๋ยวมันจะเสื่อมของมันเอง แก้วใบนี้วันนี้มันตั้งอยู่ของมันอย่างเนี้ย มันตั้งอยู่มันมีอยู่ เมื่อมันมีแก้วปรากฏแล้ววันหนึ่งแก้วใบนี้จะเสื่อมไหม ถ้าไม่มีใครไปทำให้มันแตกวางเฉยๆวันหนึ่งมันจะเสื่อมไหม ยังไงมันก็เสื่อมแน่นอนเพราะอะไรมันเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องเสื่อม กระโถนใบนี้แม้ไม่มีใครทำให้มันเสื่อมวันหนึ่งมันเดินสู่ความเสื่อมนะ เสื่อมมันเสื่อมไปตามอะไร ตามกาลเวลา มันเดินสู่ความเสื่อมของมันเช่นนั้นเองดังนั้นมันเป็นธรรมชาติของมันแม้ไม่มีใครเข้าไปแทรกแซงในมันมันเดินสู่ความเสื่อมแน่นอน พวกเราทุกคนมีใครทำให้เราตายไหม ไม่มีแต่เราตายแน่นอนไหมตายแน่นอนแม้มันไม่มีใครทำให้ตายแต่วันหนึ่งรู้ได้ว่าเดินสู่ความตายแน่นอนเพราะนั่นเรียกว่าความเสื่อม เนี่ยเรียกว่าการดับ การดับเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปทำให้ดับก็ได้เดี๋ยวมันก็ดับของมันไปเองตามธรรมชาติมันดับแน่นอนแต่ถ้าเราอยากจะดับให้มันเร็วอาจจะต้องมีมรรควิธีในการไปดับนั่นเรียกว่ามรรค มรรคคืออริยมรรคมีองค์แปดเป็นวิธีการดับความทุกข์ให้จบลงไปให้เร็วกว่าเช่นเรามี เรามี อกุศลเกิดขึ้นในใจ เมื่ออกุศลมันเกิดขึ้นในใจนอนในสันดานของเราแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ตัวความคิดเนี่ยมันนำมาซึ่งความทุกข์ในใจเราจังเลยมันทำให้เรารู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจอ่ะ แต่เราจะรอให้มันดับเองมันก็ไม่ยอมดับเพราะตอนนี้อกุศลมันกำลังเกิดอยู่ วิธีการดับคืออะไรเอาสติมาตั้งกับกายเนี่ยเป็นมรรควิธีละแค่เอาสติมาตั้งกับกายในปัจจุบันขณะเมื่อเอามาตั้งปุ๊บอกุศลดับเมื่ออกุศลดับกุศลเกิดเมื่อกุศลเกิดยิ่งทำให้เจริญเมื่อกุศลเจริญในขณะนี้ความทุกข์ร้อนย่อมเกิดขึ้นแก่ใจของเราไม่ได้เนี่ยเรียกว่ามรรควิธีคือเอามาดับ เอามาดับอกุศลหรือเอามาดับความทุกข์ให้มันดับเร็วขึ้นกว่าเดิมแต่คำถามคือเราไปแทรกแซงมันไหม ไม่ได้แทรกแซงแค่อะไรทิ้งความคิด ทิ้งมันอะไม่เอามันมาเป็นตัวกังวากังวลทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจในปัจจุบันเรียกว่าทิ้งความคิดคือทิ้งมันออกไปอะทิ้งมันออกตัดมันออกเพราะอะไร ไอ้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาของมันตามปกติแล้ววันหนึ่งจะเสื่อมไปตามปกติแต่ปัญหาคือ เรายอมไหม เนี่ยเราเลยไปจับไว้อย่างนี้รักษามันไว้ไม่ให้มันเสื่อม ปัญหาเป็นตรงนี้ ไอ้ปัญหาไอ้ตัวเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกเวลามันเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เสื่อมของมันไปเองไอ้ขันธ์ห้าของเรามันเกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็เสื่อมไปเองแต่ปัญหาคือเราไปยึดไว้ไม่ยอมให้มันเสื่อมไปจับมันไว้ไม่ให้ยอมให้มันเสื่อมไปรักษามันไว้ไม่ยอมให้มันเสื่อมไอ้ตัวนี้แหละเป็นเหตุเป็นเพศเป็นภัยเป็นโทษอย่างยิ่งในการที่ทำให้เราเนี่ยทุกข์ใจเพราะเราไม่ยอมให้ตัวเนี้ยเดินไปตามเหตุตามปัจจัยเดินไปตามธรรมชาติของมันเอง ธรรมชาติของแก้ววันหนึ่งต้องเสื่อมแต่ธรรมชาติของเราเราไม่ยอมให้สิ่งนี้เสื่อมเพราะเราต้องการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา เนี่ยปัญหาเลยพอเวลามันเป็นแบบนี้ปุ๊บเราจึงต้องใช้มรรควิธีเข้าไปดึงอะไรไปถอนไอ้อุปทานเนี่ยออกจึงต้องอาศัยมรรคถ้าเราไม่อาศัยมรรคนะมันจะจับอย่างเงี้ย จับปล่อยจับปล่อยจับปล่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยแล้วเราก็ทุกซ้ำทุกซากอยู่อย่างเงี้ยไม่ปล่อยไม่สิ้นเพราะเราเข้าใจว่าไอ้สิ่งเนี้ยไอ้แก้วใบเนี้ยมันเป็นของของเรา มันจึงทุกข์มากทุกข์หนักหนาสาหัสทุกข์จะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลอาจารย์ถามว่าถ้าเราจับแก้ว แล้วทุบแก้วลงอย่างนี้ปึ้ง แก้วแตก ใครเจ็บ มือเจ็บเลยใช่ไหมเพราะมันจะเสียดแทงเราอย่างยิ่งใช่ป่ะเพราะแม้แต่ไอ้นี่เสื่อมแล้วเราไม่ยอมปล่อยจากมันเวลามันแตก เวลามันเสื่อมไอ้คนที่เจ็บคือเราแล้วเพราะกระแทกเข้าไปทีนี้มันจะทุรนทุรายร้องไห้น้ำตาไหลเจ็บปวดรวดร้าวจากของอันนี้เสื่อม ไม่ว่าเราจะทำในสิ่งใดก็ตามเมื่อมีการไปมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปทำให้มันเกิดความเสื่อมสลายแตกทำลายแล้วเราไปจับมันไว้ เราจะทุกข์ร้อนทันที เราเอาจอบเอาพลั่วเอาเสียมไปขุดดินเราต้องการจะทำดินทำลายดินเนี่ยให้มันแตกสลายเสื่อมทำลายตามธรรมชาติของมันก็ไปขุดไปเจาะมัน มือเจ็บไหม เจ็บนะคนไม่เคยทำก็จะมือพองใช่ไหมเกิดความร้อนเสียดสีกับไม้ใช่ไหมไปฟันคนที่เจ็บคือเราเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราไปจับมันไว้ไปยึดมันไว้ไม่ยอมปล่อยไปตามอัตภาพตามเหตุตามผลตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละความทุกข์ย่อมเกิดขึ้นแก่เราได้ เราต้องใช้มรรควิธี จับพลั่วจับเสียมเหมือนเดิมแต่มรรควิธีที่ทำให้ตัวเองไม่เจ็บคืออะไรใส่ถุงมือเพิ่มเข้าไป เอามรรคไปจับ ไปใช้ไปรู้ไปสร้างเหตุปัจจัยตามปกติแต่หาวิธีป้องกันป้องกันความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นคือป้องกันอกุศลที่จะเกิดขึ้นด้วยการเอากุศลไปจับใช้ทุกวิธีการทุกเครื่องไม้เครื่องมือในการที่ทำให้ตัวเองไม่เจ็บตัวไม่ทุกข์ร้อน ไปเอาแบ็คโฮมาขุดก็ได้จ่ายตังค์อย่างเดียว ไปใช้คนอื่นจ้างคนอื่นมาขุดแทนก็ได้อย่างนี้ก็ได้ใช้ทุกมรรควิธี มรรควิธีพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คืออริยมรรคมีองค์แปดใช้ศีลก็ได้ใช้สมาธิก็ได้ใช้ปัญญาก็ได้ใช้การแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญก็ได้ใช้ศรัทธาศีลสุตตาจาคะปัญญาได้หมดเลย ใช้ทุกอย่างที่ใช้อะไรก็ตามที่เป็นกองกุศลน่ะมาเป็นตัวเอื้ออำนวยต่อการที่ทำให้เราปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าโดยไม่ให้อกุศลเนี่ยมันเกาะกินเรา ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่จะทำให้เราเนี่ยพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้ ไม่ทำให้เรามีความสุขในปัจจุบันได้แม้เราจะยังคงทำทุกอย่างเหมือนเดิมนะแต่ความทุกข์จะน้อยความสุขจะมากจากเดิมจับแก้วไว้แล้วเคาะแก้วให้มันแตกก็เป็นเขวี้ยงแก้วทิ้งไปให้มันแตกซะไม่ต้องไปจับสุดท้ายเจ็บไหมไม่เจ็บแก้วแตกเราเจ็บไหมเริ่มไม่เจ็บแล้วเพราะอะไรเดินไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นว่าเป็นของเราเราก็จะไม่ทุกข์ร้อนเมื่อมันเสื่อมสลายแตกทำลายไปเพราะเราไม่ไปจับไปยึดในสิ่งนั้นว่าเป็นของเรา ดังนั้นเราต้องต้องรู้ไอ้ตัวเนี้ยก่อนว่าพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าทุกข์เนี่ยควรแก่การรอบรู้ให้ทั่วถึงว่าทุกข์แต่ละอันแต่ละอันเนี่ยอะไรบ้างเป็นทุกข์มหาภูตะสี่นี้เป็นทุกข์ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม สี่ธรรมธาตุนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ทั้งสิ้น ธาตุดินทุกข์ยังไงอะร่างกายเรามันเหี่ยวย่นได้ไหมล่ะได้ร่างกายเรามันแก่ได้ไหมล่ะได้ก็เนี่ยธาตุดินมันกำลังแก่มันกำลังเสื่อมมันทำให้เราทุกข์ไหมล่ะทุกข์เพราะอะไรมันกำลังจะไม่สวยแล้ว มันกำลังจะเหี่ยวย่นแล้วมันกำลังจะตั้งอยู่ไม่ได้แล้วเมื่อร่างกายมันเริ่มเปลี่ยนแปลงเราเริ่มฟุ้งซ่านเรื่องอะไรแล้วผัวจะรักไหมเมียจะรักไหมผัวจะนอกใจไหมเมียจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าเพราะอะไรร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปที่เสื่อมสลายแตกทำลายไปมันดึงไปหาอกุศลตัวอื่นเลยเห็นป่ะจากรูปกายเพียงอันเดียวทำให้เราเนี่ยไปก่อเหตุก่อวิบากกรรมก่ออกุศลในใจเต็มไปหมดเลยจากการที่เราเห็นความเสื่อมของร่างกายเราเพียงจุดเดียว รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นตัวตนจริงได้ไหมย่อมไม่ได้มีความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดา เนี่ยเรียกว่าการเห็นลักษณะของไตรลักษณ์หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา ดังนั้นเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดดังนั้นทุกข์เราต้องรู้ล่วรู้ทั่วถึงมันให้ได้ว่าในทุกข์ทั้งหมดเนี่ยอะไรบ้างที่เป็นทุกข์ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เป็นทุกข์รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี้เป็นทุกข์ทุกอย่างล้วนล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์เดินสู่ความทุกข์ด้วยกันทั้งสิ้น เวทนาอารมณ์ความรู้สึกในใจเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เป็นทั้งสุขเป็นทั้งทุกข์เป็นทั้งเฉยๆถูกต้องป่ะเพราะมันเป็นอารมณ์แต่สุดท้ายไหลลงสู่อะไรไหลลงสู่ความทุกข์ทั้งสิ้น สัญญา ความจำได้หมายรู้ของเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความจำ เป็นทุกข์เราจำไม่ได้ทุกข์ไหม จำได้ทุกข์ไหมถ้าจำเรื่องไม่ดีทุกข์ไหมถ้าจำเรื่องดีทุกข์ไหม จำเรื่องดีๆแต่อยากกลับไปทำใหม่แต่ทำไม่ได้ทุกข์ไหมทุกข์เห็นไหมมันทุกข์อยู่ดีอ่ะแม้จะนึกถึงเรื่องที่ดีแค่ไหนก็ตามแต่สุดท้ายเรื่องที่ดีนั้นจบไปแล้วหรือยัง จบไปแล้วมันจะไม่ทุกข์ได้ยังไงเพราะมันจบลงไปแล้วอยากได้กลับมาใหม่ไหมอยากได้กลับมาใหม่แต่คำถามคือปัจจุบันสร้างได้ไหมไม่ได้เมื่อไม่ได้ย่อมนำไปสู่ความทุกข์ร้อนอีกแล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารคือการรู้สึกนึกคิดติดตึกปรุงแต่งอ่ะ ปรุงแต่งให้มันมีมันเป็นอย่างสมมติงวดวันที่ นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบยี่สิบเอ็ดงวดวันที่หนึ่งมีนาอย่างเงี้ยวันนี้มีคนถามอาจารย์แล้วงวดวันที่หนึ่งมีนาจะออกอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีคนตั้งคำถามคำถามคือถ้าอาจารย์บอกเลขไปแล้วปรากฏว่าเรามีความคาดหวังว่าอาจารย์น่าจะให้เลขหวยถูกแน่ๆ พอเวลาเราตั้งความหวังว่าเราจะให้จะได้หวยถูกจากอาจารย์เราก็เริ่มจินตนาการแล้วว่าถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะเอาเงินไปทำอะไร เราจะเริ่มคิดนึกติดตึกแล้วว่าถ้าถูกวันที่วันที่หนึ่งจะเอาไปใช้หนี้ตรงนี้นะจะไปโปะบ้านตรงนี้นะแล้วจะซื้อรถคันใหม่สักคันหนึ่งจะไปลางานสักเดือนหนึ่งจะไปพักผ่อนหรือบางคนอาจจะลาออก เราเริ่มจินตนาการแล้วแต่คำถามมึงถูกหวยหรือยัง ยังไม่ถูกหวยสักบาทเดียวเลยแต่จินตนาการนะจินตนาการไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียกว่าสังขารมันปรุงตัวปรุงแต่งให้มีให้เป็นแต่เกิดความดีใจไหมดีใจโอ้โหใจมันปลาบปลื้มปิติยินดีแต่กำลังอะไรกำลังมโนปรุงแต่งเองตื่นจ้ะในขณะนี้ต้องตื่นก่อนอันดับแรก นี่ไม่ใช่คนตื่นธรรมแต่กลายเป็นคนตื่นหวยนะ ตื่นมโนกรรมด้วยคือกำลังนึกคิดติดตึกถึงสิ่งอะไรก็ไม่รู้ไปด้วยอำนาจในความเพลินพอใจของตัวเองไม่มีสติสัมปชัญญะขาดสติสัมปชัญญะในการรู้ตัวทั่วพร้อมเห็นไหม มันจึงนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อจินตนาการไว้คาดหวังไว้แต่ไม่ถูกหวยทุกข์ไหม เริ่มทุกข์ทีนี้ แล้วถ้าลงทุนเยอะทุกข์ไหม ทุกข์เลยเพราะอะไรโอ้โหมันเสียตังค์ไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ไม่รู้คิดว่างวดนี้จะต้องได้แน่ๆขายบ้านขายรถขายลูกขายเมียหมดเลยนะไม่เอาแล้วเพราะกูจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกูจะทิ้งครอบครัวกูหมดแล้วไม่สนใจใครแล้วกูจะไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแต่ปรากฏไปไงผิดหวังก็เจอความทุกข์เข้าจู่โจมอีกแล้วเห็นไหมนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจอีกแล้วปัญหาเกิด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณคือผู้รู้แจ้งในอารมณ์รู้สิ่งนี้ก็ทิ้งรู้สิ่งนี้ก็ทิ้งรู้สิ่งนี้ก็ทิ้งสรุปรู้จริงสักเรื่องหนึ่งไหมไม่รู้จริงสักเรื่องเลยรู้อย่างเดียวไม่สามารถเข้าไปแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในสิ่งใดได้รู้แต่บังคับไม่ได้รู้แต่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนอีกเพราะเข้าไปยึดในสิ่งนั้นว่าเป็นตัวตนของเราทุกข์ไหมทุกข์อีกแล้ว ดังนั้นขันธ์ห้าหรือปัญจุปาทานขันธ์นั่นแหละคือกองทุกข์ มันทุกข์เท่านั้นน่ะแต่ทำไมพวกเราถึงมองไม่เห็นโทษของความทุกข์เหล่านี้โทษของความแก่โทษของความเกิดโทษของความเจ็บโทษของความตายทำไมเราถึงมองไม่เห็นโทษเหล่านี้เรายังใช้ชีวิตด้วยความประมาทเรายังใช้ชีวิตด้วยความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์เรายังใช้ชีวิตแบบพอใจไปวันหนึ่งคืนหนึ่งไม่รีบเร่งขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนพระเจ้าว่าทุกข์คืออะไร เหตุในการเกิดขึ้นของความทุกข์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วการดับไปด้วยเรื่องความทุกข์มันดับไปได้ยังไงแล้ววิธีการดับไปด้วยเรื่องความทุกข์มันจะใช้วิธีในการอะไรในการดับตัวนี้ดับไปได้ยังไงเรากลับไม่คิดจะเรียนรู้ในสิ่งเหล่านี้เพื่อเดินออกจากความทุกข์คือการเกิดแก่เจ็บตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักเรายังใช้ชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่งนั่งกินหนังนั่งกินข้าวดูหนังฟังเพลงกินอิ่มหลับนอนนินทาชาวบ้านว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีนินทาว่าร้ายชาวบ้านเรายังทำกับสิ่งเหล่านี้ที่เป็นอกุศลให้มานอนเนื่องอยู่ในสันดานเราแต่เราไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้อยู่ในกุศล ยังไม่ยอมทำไม่ยอมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้พ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เราไม่ยอมทำแต่ก็นั่งบ่นว่ากูไปทำเวรทำกรรมอะไรมานักหนาถึงต้องเจอแบบนี้กูไปทำวิบากกรรมอะไรมาทำไมต้องทุกข์ใจแบบนี้เมื่อไหร่จะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายสักทีหนึ่งอยากพ้นทุกข์แล้วเกิดจะทำยังไงดีอยากทุกอย่างแต่ไม่เคยคิดจะขวนขวายในการลงมือกระทำเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วคำถามคือความสุขมันจะเกิดขึ้นในชีวิตปัจจุบันเราได้ยังไงใช่ไหมดังนั้นรีบเร่งขวนขวายในการเรียนรู้ให้ได้หลักอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่สี่ประการเป็นตัวสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตของเราผู้ใดรู้หลักสัจธรรมความจริงได้ผู้นั้นย่อมตั้งอยู่บนความทุกข์เอ้ยย่อมตั้งอยู่บนความสุขผู้ใดยังไม่รู้หลักสัจธรรมความจริงผู้นั้นย่อมตั้งอยู่บนความทุกข์ทุกข์ร้อนใจเสมอเพราะการไม่เข้าใจหลักสัจจะความจริง